มาดูกันว่า 1 ใบเทาจะซื้อวัตถุดิบทำไข่นกกระทาเสียบไม้อะไรได้บ้าง วันนี้เราพามาซื้อกันที่แมคโคร ตรงไปโซนขายไข่นกกระทากันก่อนเลย ตอนแรกตั้งใจว่าจะดูไข่แผงใหญ่ 100 ฟอง จะได้ราคาถูกกว่า แต่สาขานี้มีแต่แพ็คเล็ก 50 ฟอง ราคา 63 บาท ราคานี้ก็ถือว่ายังได้อยู่ตกฟองละ 1.26 บาท ต่อมาเราจะมาหาวัตถุดิบทำหน้ากัน เราเลือกใช้ไส้กรอกนมสดขนาด 500 กรัม ช่วงนี้เขาลดราคาอยู่ด้วยนะ ราคา 49 บาท และนี่เลยปูอัดทำออกมาสีสันจะสวยน่ากินมาก เราได้มาที่ 500 กรัม ราคา 105 บาท เมื่อได้วัตถุดิบทำหน้าครบแล้ว เราจะมาซื้อซอสเพิ่มรสชาติกัน นี่เลยซอสมะเขือเทศราคา 32 บาท ถัดมาเราเลือกใช้ซอสพริกราคา 31 บาท เราเลือกเป็นแบบถุงนะ เพราะราคาจะคุ้มกว่า ต่อมาเรามาดูไม้เสียบกัน เราใช้ขนาดไม้เสียบ3คูณ10 นิ้ว ที่นี่ขายเป็นแพ็คใหญ่ราคา 130 บาท สำหรับซอสแม็กกี้และพริกไทยที่แมคโครจะมีขายเป็นแพ็คใหญ่ เราเลยเลือกซื้อที่บิ๊กซีมินิ เราได้ซอสแม็กกี้มาราคา 34 บาท และพริกไทยราคา 67 บาท ขาดไม่ได้เลยคือน้ำมันพืชสำหรับใช้ทอดราคา 44 บาท ยอดรวมที่เราซื้อกันวันนี้เป็นเงินทั้งหมด 996 บาท EP ต่อไปมาดูกันว่าเราจะนำวัตถุดิบที่ซื้อมาทำหน้าอะไรกันบ้าง สำหรับใครที่สนใจกระทะทอดไข่นกกระทาเสียบไม้ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถทักข้อความได้เลย